สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวสวนชาวเกษตรทุกๆท่านนะคะ วันนี้เกษตร ห้า G มาพร้อมกับสวนถั่วฝักยาวนะคะ ทุกคนซึ่งถั่วฝักยาวแปลงนี้ กำลังจะออกดอกออกผลแล้วนะคะ แล้วเรายังไม่ได้ทำ คลิปที่เป็นวิธีเกี่ยวกับการทำค้างนะคะ วันนี้ป้าจอยเกษตร ห้า G จะมาพาพี่น้องของเรามาทำค้างถั่วนะคะ ทุกคนซึ่งค้างถั่วนี้เราก็จะใช้งบประมาณที่น้อยนะคะ มีเชือกอยู่สองเส้น ช่วงระยะในการทำค้างถั่วเราต้องดูด้วยว่าต้นถั่วของเราโตขนาดไหนนะคะ ทุกคน ต้องทำก่อนที่ถั่วจะเลื้อยค้างนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ฉีดพ่นสารกำจัดแมลงไปบ้างแล้วนะคะ ทุกคน แล้วเราก็ใส่ปุ๋ยยูเรียเพื่อที่จะทำให้ถั่วของเราเจริญเติบโตและงามได้ดีนะคะ ทุกท่าน ช่วงนี้เราใส่ปุ๋ยยูเรียไปก่อนนะคะ นี่ค่ะทุกคน เราต้องใช้สารกำจัดแมลงด้วยนะคะ พอเราฉีดพ่นสารกำจัดแมลงไปสักประมาณ สามถึงสี่ วัน เราค่อยมาขุดหลุม เอ่อ ทำค้างต่อนะคะ ทุกท่าน เพราะว่าสารกำจัดแมลงนี้มันจะมีกลิ่นเหม็นเนาะ แล้วก็เป็นอันตรายกับเราด้วย ก่อนที่เราจะเข้าไปในแปลงแล้วก็ทำให้ฉีดพ่น เอ่อ สารของเราให้ระเหยละลายไปกับฝนฟ้าอากาศก่อนนะคะ ทุกท่าน เพื่อที่จะที่จะทำให้เราไม่ได้รับสารตัวนั้นนะคะ นี่คือการ ขุดหลุมใส่ไม้ไผ่ทำค้างนะคะ ทุกคน เราจะขุดหลุมลึกประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรเนาะ เพื่อที่จะทำให้ไม้ไผ่ของเราไม่เอ็นเอียงในขณะในขณะที่เราทำเชือกอยู่ข้างบนแล้วก็ข้างล่างด้วยนะคะ เพราะว่าอนาคตเนี่ยต้นถั่วเถาเถาของถั่วนี้มันจะเลื้อยขึ้นไปบนบนสุด แล้วก็เขาก็จะมีน้ำหนักที่ที่หนักด้วยนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นการฝังดิน ฝังไม้ไผ่เราก็ต้องทำให้แน่นหนานะคะ สำหรับไม้ไม้ไผ่ที่เราทำก็ยาวประมาณสองเมตรด้วยกันนะคะ ทุกคน ไม้ไผ่ที่ควรจะทำค้างก็คือไม้ไผ่ที่ใหม่แล้วก็แก่ด้วยนะคะ ไม่สามารถที่จะเอาไม้ไผ่ที่ผุพังมาทำได้นะคะ ทุกคน เราต้องเลือกเอาไม้ไผ่ที่แน่นหนา มาทำ เพราะว่า ถั่วกว่าเขาจะได้เก็บผลผลิตก็ใช้เวลาประมาณสองเดือนนะคะ กว่าจะเก็บผลผลิตเสร็จก็จะประมาณถึง ห้าถึงหก เดือนด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้น ไม้ไผ่เป็นไม้ที่แข็งแรงที่สุดนะคะ ทุกคน เราต้องเลือกเอาไม้ไผ่ที่ มีระดับค่อนข้างที่จะ รับกับน้ำหนักของเราได้นะคะ ในระยะการที่ ขุดหลุมฝังไม้ไผ่นี่เราก็กะกะดูนะคะ ทุกคนบางบางท่านก็จะประมาณสองเมตรครึ่งนะคะ สามเมตรก็ได้นะคะทุกคน แล้วแต่ว่าเราจะจะทำกันนะคะ ตอนนี้พอเราทำค้างเสร็จ ยอดของของถั่วเขาก็จะขึ้นโดยอัตโนมัตินะคะ ทุกคนนี่ค่ะพอพอเราทำค้างเสร็จปุ๊บเขาก็จะแทงยอดแทงเอ่อ เถาขึ้นไปแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่ เวลานี้เราต้องทำค้างให้ทันนะคะ ไม่เช่นนั้นเถาของถั่วเราเรามันจะขึ้นในเอ่อตาข่ายของเรายากนะคะ ทุกคนประมาณนี้กำลังพอดีในการทำค้างนะคะ สำหรับเชือกที่เราจะทำก็จะเป็นเชือก เอ่อขนาด สามจุดห้า มิลนะคะ ทุกคน เป็นเส้นใหญ่นะคะเขาก็จะมีอยู่สองขนาดด้วยกันขนาดสองมิลถึงสามมิล สามจุดห้า มิลและตัวนี้ก็จะเป็นอีกระดับหนึ่งนะคะเป็นเป็นเชือกเส้นเล็กนะคะ ทุกคนเราจะใช้อยู่แค่สองเส้นเท่านั้นคือเส้นเล็กกับเส้นใหญ่นะคะสำหรับเส้นใหญ่เราจะเอาไว้ข้างบน ส่วนเส้นเล็กที่เห็นอยู่นี้เราจะผูกติดกับต้นถั่วแล้วก็โยงขึ้นไปใส่กับเชือกข้างบนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ทุกคน ก่อนที่เราจะยึดเส้นเล็กเราก็ต้องยึดเส้นใหญ่ให้ให้ได้ที่ก่อนนะคะ ทุกคนยึดเส้นข้างบนก่อน จาก จากหลักตัวหนึ่งหลักแรกก็ไปถึงหลักสุดท้ายนะคะ เราต้องโยงเชือกไปให้ให้ตึงก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาใส่เส้นเล็กแบบนี้นะคะสำหรับเส้นเล็กแบบนี้เราก็ต้องผูกในต้นของถั่วนะคะ ต้นท้องถั่วหนึ่งต้นจะใช้เชือกอยู่หนึ่งเส้น เส้นละหนึ่งต้นนะคะ ทุกคนแต่ถ้าเกิดต้นมีสองต้นแบบนี้เราก็สามารถใส่ในเส้นเดียวได้ นะคะ แล้วแต่ว่าพี่น้องของเราจะจะใส่สองเส้นก็ได้เหมือนกันนะคะเพราะว่ามันมีสองต้นเนาะนี่จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ทุกคน เราก็โยงขึ้นมาเพราะว่าถั่วเขาก็จะเลื้อยขึ้นไปโดยอัตโนมัติของเขาเองนะคะ การทำค้าง แต่ละท่านก็จะทำไม่เหมือนกันนะคะ บางท่านก็จะเอาเอ่อ ตาข่ายแบบแบบใส่ตาข่ายเอ่อแตงเนาะแต่ทางเราจะจะประหยัดในการต้นทุนที่ที่เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อ ตาข่ายแบบแบบแบบตาข่ายแตงมาใช้แต่ทีนี้ถั่วของเราเขาจะชอบเป็นเป็นค้างแบบนี้นะคะทุกคน เพราะว่าการกู้เก็บเชือกเราก็จะกู้เก็บง่ายด้วย การกู้เก็บเชือกเราก็ต้องเก็บเอาเฉพาะที่ เชือกเส้นใหญ่เพื่อที่จะทำให้เพื่อที่จะเอาไปทำอีกครั้งต่อไปนะคะสำหรับเส้นเล็กเราก็ปล่อยทิ้งไว้เลยนะคะทุกคนเอาเฉพาะเส้นใหญ่ที่ ที่เราโยงไว้กับเชือกแบบนี้นะคะ การใส่ปุ๋ยเราก็ใส่เป็นปุ๋ยยูเรียนะทุกคนเพื่อที่จะทำให้ถั่วของเรา งามแล้วก็เขียวขจีขึ้นนะคะเพราะว่าช่วงนี้เราต้องทำให้ถั่ว มีมีการแตกแทงยอดได้ดีนั่นเองนะคะทุกคน นี่คือเชือกของเรานะคะ ตามภาพเลยนะคะทุกคนเพราะว่าถั่วของเขาจะเลื้อยขึ้นแบบอัตโนมัติแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าถั่ว เขาเลื้อยออกข้างเชือกเราก็คอยต้องคอยมาจับ ยอดถั่วขึ้นให้เขาขึ้นตามตามเชือกนะคะทุกคนเพราะว่า สาเหตุที่เราต้องทำให้เขาขึ้นไปกับเชือกก็คือเวลาเขาออกลูกมาลูกของเขา ผลของถั่วเนี่ยมันจะยาวตรงนะคะทุกคนแต่ถ้าเกิดเราไม่จับขึ้นผลเขาจะเลื้อยไปตามพื้นดินจะทำให้ ฝักของถั่วนี้งอนะคะทุกคนจะไม่จะไม่สวยแล้วก็การตลาดเขาก็จะไม่ชอบนะคะ ถั่วเขาจะชอบเป็นลูกตรงทรงตรงนะคะทุกคนแล้วก็ยาวด้วยนะคะตัวนี้เราได้พ่นสารกำจัดแมลงไปบ้างแล้วนะคะทุกคน สำหรับการ กำจัดวัชพืชเราใช้จอบสับแบบนี้นะคะเพราะว่า เป็นการพรวนดินไปในตัวด้วยนะคะทุกคนเราจะไม่ใช้สารเคมีโดยเด็ดขาดในในแปลงของถั่วของเรานะคะ การทำจอบเป็นสิ่งที่ดีที่สุดทำให้ถั่วของเรารากเขาก็จะเดินได้สะดวกขึ้นนะคะ นี่คือเทคนิคของการปลูกถั่ว นะคะทุกท่าน สำหรับแปลงถั่วตัวนี้เราก็จะปลูกไม่เยอะเนาะเราจะปลูกแค่เราขายเองนะคะทุกคนตื่นเช้ามาเราก็เอาไปขายในตลาดเนาะ เราจะสาธิตให้ดูในการทำค้างถั่วแบบนี้นะคะทุกคนหลังจากที่เราเอ่อทำไม้ไผ่ลงหลุมแล้วเราก็ใช้ ไม้ตอกลงอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะทำให้ไม้ไผ่ของเราแน่นหนาแล้วก็ไม่เอ็นเอียงนะคะ การทำหลุมเป็นสิ่งสำคัญด้วยนะคะทุกคน ทำหลุมเพื่อที่จะให้น้ำไม่ไหลออกไปแล้วก็ไม่ให้ปุ๋ยไหลออกไปนะคะแล้วก็เป็นการพรวนดินไปในตัวด้วยนี่คือสวนแปลงถั่วที่เราทำค้างกำลังจะเสร็จนะคะทุกคนเดี๋ยวคลิปต่อไปป้าจอยเกษตร ห้า G จะมาอธิบายเกี่ยวกับการใช้ยาตัวไหนในการพ่นสารกำจัดแมลงนะคะตัวนี้ถั่วกำลังเริ่มจะออกดอกแล้วนะคะทุกคนอายุการเก็บเกี่ยวของถั่วฝักยาวจะอยู่ที่สองเดือนนะคะสองเดือนเราจะได้รับผลผลิตแล้วการเลือกสายพันธุ์ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะพี่น้องของเราการเลือกสายพันธุ์ของถั่วถ้าเกิดเราเลือกสายพันธุ์ที่ผลสีขาวมันจะทำให้เรามันจะทำให้ถั่วของเราเกิดเป็นโรคใบด่างใบ ใบที่เป็นเอ่อเขาเรียกไวรัสเนาะ การที่เราจะเลือกสายพันธุ์เราต้องเลือกหาเอาพันธุ์ที่เป็นฝักสีเขียวผลสีเขียวนะคะทุกคนเพราะว่าถั่วของเรามันจะมีผลสีขาวด้วยสีเขียวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกเอาพันธุ์สีเขียวคือเขาจะต้านทานโรคได้ ต้นของเขาก็จะสีเขียวนะคะคลิปนี้ป้าจอยเกษตร ห้า G ขอลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ